สวัสดีครับ นี่คือเดินหน้าประเทศไทย เราจะเดินหน้าไปพร้อมๆกันในฐานะของหนึ่งในชาติของอาเซียนครับหนึ่งอัตลักษณ์หนึ่งวิสัยทัศน์หนึ่งประชาคม One Vision One Identity One Community นั้นเป็นคำขวัญที่อาเซียนมุ่งหมายที่จะมีความร่วมมือสำคัญ ในการที่จะขับเคลื่อนสามเสาหลักนะครับไม่ว่าจะเป็นเศรษฐกิจการเมืองสังคมวัฒนธรรม ซึ่งในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ก็จะเริ่มที่จะเห็นภาพของการร่วมมือกันอย่างแข็งขันมากขึ้น ซึ่งที่ผ่านมาการเพิ่มขีดความสามารถ การเพิ่มอำนาจในการต่อรองนั้นถือได้ว่าเป็นสิ่งที่มีนัยสำคัญอย่างยิ่ง เราได้เห็นการลดกำแพงภาษีอย่างต่อเนื่องให้กับประเทศสมาชิก เราได้เห็นการเคลื่อนย้ายทรัพยากรเพื่อใช้ประโยชน์ร่วมกัน ในวันนี้ครับเรากำลังจะก้าวเข้าสู่การเป็นประชาคมอย่างเป็นรูปแบบ เพียงแต่ว่ายังคงมีปัญหาหลากหลายอย่างที่อยู่ระหว่างการแก้ไข ความพยายามในการแก้ไขปัญหาแรงงานต่างด้าว การค้ามนุษย์ การใช้มาตรการส่งเสริมการลงทุนเพื่อให้ไทยเป็นศูนย์กลางในภูมิภาค รวมไปถึงความร่วมมือในการเคลื่อนย้ายบุคลากร วันนี้เรามาติดตามแนวความคิดภายใต้ยุทธศาสตร์ ซึ่งเราได้เห็นอย่างชัดเจนถึงความร่วมมือจากหลายๆหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับ วันนี้ได้รับเกียรติอย่างยิ่งนะครับจากท่านรองอธิบดีกรมอาเซียนกระทรวงการต่างประเทศนะครับ ท่านบุษฎีสันติพิทักษ์ครับ สวัสดีครับท่านรองครับ
สวัสดีค่ะคุณอภิรักษ์ค่ะ
เราขับเคลื่อน แต่ละกรมต่างคนต่างเดินหรือว่าณวันนี้เรามียุทธศาสตร์ที่ชัดเจนมากขึ้นแล้วครับ
ก็เรื่องประชาคมอาเซียนนะคะเป็นที่สนใจอย่างมากนะคะสำหรับประเทศไทยนะคะแล้วก็เรื่องอาเซียนนั้นก็เป็นวาระของประเทศไทยที่เราให้ความสำคัญมาโดยตลอด
ครับ
เรามียุทธศาสตร์นะคะการเข้าสู่ประชาคมอาเซียนนะคะที่ชัดเจน เมื่อวันที่ สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นี้นะคะทางท่าน
หัวหน้าคสช.
ประธานหัวหน้าคสช.ก็ได้มีคำสั่งนะคะเมื่อวันที่ สิบเก้า มิถุนายนนี้เองนะคะแต่งตั้งคณะกรรมการนะคะศูนย์อำนวยการเพื่อเตรียมความพร้อมประเทศไทยเข้าสู่ประชาคมอาเซียนแล้วก็คณะกรรมการชุดนี้นะคะมีรองหัวหน้าคสช.นะคะท่านรองหัวหน้าฝ่ายความมั่นคงเป็นประธานก็ได้จัดการประชุมหน่วยงานผู้แทนส่วนราชการที่เกี่ยวข้องเมื่อวันที่หนึ่งกรกฎาคมนี้เองนะคะส่วนยุทธศาสตร์ของเรานะคะยุทธศาสตร์อาเซียนนะคะโดยมีการนำเสนอโดยทางสภาพัฒน์ก็เป็นยุทธศาสตร์ที่เราใช้คือยุทธศาสตร์การเข้าสู่ประชาคมอาเซียนซึ่งมีแปดด้านด้วยกันนะคะก็ขออนุญาตเล่านิดนึงนะคะว่าด้านแรกก็จะเป็นเรื่องการเสริมสร้างขีดความสามารถในการแข่งขัน
ครับ
การพัฒนาชีวิตนะคะคุณภาพชีวิตและก็การคุ้มครองทางสังคมการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานโลจิสติกส์การพัฒนาทรัพยากรมนุษย์การพัฒนากฎหมายกฎระเบียบการสร้างความตระหนักรู้การเสริมสร้างความมั่นคงแล้วก็การเพิ่มศักยภาพของเมืองเพื่อเชื่อมโยงโอกาสของอาเซียนนะคะอันนี้ก็คือหมายถึงว่าเราจะทำยังไงที่จะเชื่อมโยงเมืองต่างๆด้านบริการการค้าการลงทุนการท่องเที่ยวของไทยนั่นเอง ในการประชุมนะคะเราก็ได้สรุปนะคะประเด็นที่มีความสำคัญเร่งด่วน
ครับ
ซึ่งจะต้องดำเนินการร่วมกันนะคะในเชิงของการทำงานซึ่งเป็นการบูรณาการนะคะแม้ว่าประชาคมอาเซียนนี้เราพูดถึงทั้งสามเสาหลักแต่ในการขับเคลื่อนของประเทศไทยเราก็ต้องเดินหน้าไปไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการสร้างความตระหนักรู้ให้กับประชาชนเพื่อให้เห็นโอกาสนะคะและก็ประโยชน์ของการเข้าสู่ประชาคมอาเซียนอันที่สองก็คือเรื่องของการพัฒนาทักษะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นด้านวิชาชีพหรือว่าการส่งเสริมการเรียนรู้ภาษาอาเซียนหรือภาษาอังกฤษนะคะให้มีความเข้มแข็งให้มีความแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นซึ่งก็คงรวมถึงการที่จะพัฒนาคุณภาพการศึกษาการให้ความสำคัญกับการศึกษาการพัฒนาบุคลากรในองค์รวมนะคะไม่ว่าจะเป็นภาครัฐภาคเอกชนก็ต้องร่วมมือกันนะคะที่จะทำให้ทำอย่างไรที่จะให้คนนั้นมีคุณภาพตอบสนองต่อความต้องการของประเทศเรามากที่สุด
หลายๆอย่างเนี่ยเหมือนเหมือนเดินแยกกันทำตามกลุ่ม กลุ่มกลุ่มเอ่อกลุ่มงานของกรมของกระทรวงแต่มาในครั้งนี้ดูเหมือนว่าจำเป็นจะต้องมีการเดินหน้าไปพร้อมกันเพราะว่าส่วนใหญ่เราเห็นการขับเคลื่อนก็คือเป็นในแนวเศรษฐกิจโดยที่ส่วนอื่นอาจจะดูเหมือนว่ามีการพูดถึงให้ความสำคัญน้อยมันจะมีการเปลี่ยนแปลงแบบนี้อย่างเห็นชัดไหมฮะ
คือณขณะนี้นะคะเมื่อเรามีภาพที่ชัดเจนนะคะในเชิงของยุทธศาสตร์สิ่งที่ได้ดำเนินการในการคือการสร้างความตระหนักรู้ประชาสัมพันธ์ก็คือต้องการให้เห็นภาพเดียวกันนะคะ
อืม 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 อืม
ว่าประชาคมอาเซียนในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นั้นก็คือเป็นอีกก้าวขั้นตอนหนึ่งของการรวมตัวของอาเซียน
ซึ่งจริงๆมันพัฒนาการมาเรื่อยๆจนจนแทบจะ
กระบวนการ ใช่ค่ะปีนี้ก็จะเป็นสี่สิบเจ็ดปีแล้วนะคะ
แนบสนิทกันอยู่แล้ว ครับ
แล้วเราก็คงจะอาเซียนก็จะอยู่กับเราอยู่กันในภูมิภาคนี้ไทยก็จะมีบทบาทนำอย่างต่อเนื่องต่อไปดังนั้นแล้วเนี่ยการทำงานโดยเฉพาะในบริบทของความท้าทายของโลกนั้นเนี่ยเราจะพัฒนาศักยภาพส่งเสริมขีดความสามารถในการแข่งขันของไทยนั้นเราจะต้องมีการบูรณาการการทำงานนะคะ
ครับ ครับถ้าเราไม่เอาเศรษฐกิจเป็นตัวตั้งผมขออนุญาตแทรกตรงนี้นิดนึงบางอย่างเราเราเราคิดที่จะค้าขายกับโลกตะวันตกเราคิดจะค้าขายกับจีนกับญี่ปุ่นในอาเซียนเนี่ยก่อนหน้านี้เราไม่ค่อยคิดแต่แม้วันนี้เราอาจจะมองในเรื่องของเศรษฐกิจเป็นหลักแต่บางเรื่องเนี่ยเรายังไม่ค่อยเข้าใจกันเรายังมีมิติที่ยังเห็นต่างกันอยู่เยอะเนี่ยในขาของสังคมวัฒนธรรมตรงนี้เนี่ยผมเข้าใจว่าเราเห็นบนโต๊ะหรือเห็นผ่านหน้าสื่อเนี่ยน้อยมากตรงนี้เรามีการขับเคลื่อนไหมครับว่าเอ๊ะเขาคิดยังไงเขารู้สึกยังไงเราเองเราควรจะต้องเคารพความเป็นอัตลักษณ์ของแต่ละประเทศยังไงเพื่อเวลาทำการค้ามันจะได้ไม่มีปัญหาต่อกันเนี่ย
ค่ะก็ในบริบทถ้าเผื่อมองจริงๆเพราะว่าเราเข้าใจกันในเรื่องของประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนแต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเผื่อว่าพื้นฐาน
ครับ อืม
ทางด้านการเมืองความมั่นคงนะคะไม่มีเสถียรภาพหรือว่าปัญหาข้อขัดแย้งในภูมิภาคเนี่ยไม่มีหรือมีหรือเกิดขึ้นเนี่ยย่อมจะส่งผลกระทบต่อความเจริญเติบโตในภูมิภาคอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราจะต้องรับรู้แล้วก็สร้างความแข็งแกร่งในภูมิภาคอย่างเข้มแข็งเช่นกันอันที่สองนะคะในเรื่องของประเด็นเรื่องของการสร้างความรู้ความเข้าใจโดยเฉพาะในเรื่องของมิติการทำงานระหว่างกันมันก็จะมีมิติของการเคลื่อนย้ายของคนนะคะที่จะมาทำงานในประเทศต่างๆมากยิ่งขึ้นดังนั้นการเรียนรู้ซึ่งกันและกันนะคะรู้เขารู้เรา การที่เราจะมีความเข้าใจในขนบธรรมเนียมประเพณีของแต่ละประเทศที่เรามีปฏิสัมพันธ์ด้วยทำงานด้วยการทำงานข้ามวัฒนธรรม
อืม
ก็จะมีมากยิ่งขึ้นนะคะอันนี้ก็เป็นส่วนที่มีความสำคัญอย่างยิ่งในประเด็นที่เกี่ยวข้องกับเรื่องการ
ครับ
ติดต่อด้านการค้าหรือด้านการธุรกิจสิ่งหนึ่งที่เราคงจะมองข้ามไปไม่ได้นะคะก็คือเรื่องของการที่เราอย่างไรเราจะช่วยกันส่งเสริมเรื่องธรรมาภิบาลนะคะการต่อต้านการทุจริตคอร์รัปชันซึ่งก็เป็นวาระที่สำคัญอันหนึ่งของอาเซียน
ครับในอาเซียนเองพูดถึงเรื่องของการใช้แรงงานที่หลายคนมีความกังวลว่าจะเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการการค้ามนุษย์อะไรแบบนั้นเนี่ยได้มีการคุยกันบนโต๊ะไหมครับเพราะว่า ส่วนใหญ่เราก็หลับหูหลับตากันพอประมาณกับเรื่องแบบนี้เพราะพอที่จะเข้าใจได้ว่าประเทศเรายังคงต้องใช้แรงงานจากต่างชาติหรือแรงงานที่อาจจะไม่ถูกต้องร้อยเปอร์เซ็นต์มีการหยิบยกมาคุยกันบนโต๊ะไหมครับ
ค่ะต้องต้องขออนุญาตเรียนนะคะอาจจะไม่ได้เป็นที่ทราบกันนักแต่จริงๆแล้วเนี่ยในกรอบของเสาสังคมวัฒนธรรมนะคะมีกรอบการประชุมรัฐมนตรีแรงงานอาเซียนนะคะซึ่งในกรอบนี้นะคะก็มีปฏิญญานะคะของทางอาเซียนนะคะผู้นำอาเซียนซึ่งพูดถึงเรื่องของการคุ้มครองนะคะแรงงานต่างด้าวแล้วก็ส่งเสริมสิทธิแรงงานต่างด้าวก็เป็นเรื่องของการที่จะดูการเคลื่อนย้ายนะคะของแรงงานนะคะที่ถูกกฎหมายนะคะว่าจะดูแลให้ในเชิงมิติของการคุ้มครองสวัสดิการสังคมเพิ่มขึ้นได้อย่างไรบ้าง
ครับ
อันนี้ก็จะมีในเรื่องของการที่ณขณะนี้ก็อาเซียนก็อยู่ระหว่างการเจรจาจัดทำอนุสัญญานะคะที่จะดูแลเรื่องการส่งเสริมคุ้มครอง แรงงานนะคะต่างด้าวในอีกมิติหนึ่งซึ่งเป็นในบริบทของการเคลื่อนย้ายแรงงานที่มีฝีมือนะคะในเสาของเศรษฐกิจอาเซียนนั้นก็จะพูดแต่เพียงแค่แปดสาขานะคะอย่างที่เราทราบกัน
ซึ่งก็มีคนเข้าใจผิดมากมาย
ก็คือแปดวิชาชีพใช่ค่ะแปดวิชาชีพนั้นก็เป็นเพียงแค่แปดสาขาที่ก็คือหมายถึงคุณทางแพทย์พยาบาลทันตแพทย์นักสำรวจนักบัญชีวิศวกรสถาปนิกแล้วก็บางธุรกิจที่เกี่ยวข้องนะคะกับทางด้านสาขาการท่องเที่ยวนะคะที่เป็นด้านบริการนะคะแปดสาขาเหล่านี้นะคะก็อาเซียนมีการจัดทำความตกลงยอมรับร่วมกันก็เพื่อที่จะรับรอง คุณสมบัติแล้วก็รับรองวิชาชีพนะคะ
ก็เหมือนกับหมอของเราเรียนหกปีต่างประเทศจะต้องยังไงให้มันใกล้เคียงกันเป็นเอ่อเอ็มอาร์เอ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเพื่อที่จะได้มีมาตรฐานนะคะก็คือ
ครับ
Mutual Recognition Agreements นั่นเอง
ครับ
เพื่อที่จะได้มีมาตรฐานกลางร่วมกันแต่ว่าตอนนี้การทำงานก็ยังคงเป็นไปตามกฎหมายกฎระเบียบที่เกี่ยวข้องของแต่ละประเทศอยู่
ครับ
ภายในอาเซียนนะคะ
ครับ
ในบริบทของการค้ามนุษย์แน่นอนนะคะก็เป็นประเด็นที่เชื่อมโยงนะคะเพราะว่าในบริบทที่เราพูดถึงคือแรงงานต่างด้าวที่ไม่มีฝีมือนะคะไม่มีทักษะเนี่ยยังเป็นที่ต้องการของประเทศในภูมิภาคยกแน่นอนนะคะประเทศไทยเรามีชายแดนติดต่อกับประเทศเพื่อนบ้าน แล้วเราก็ยังคงต้องนำเข้าแรงงานต่างด้าวเข้ามาทำงานในอุตสาหกรรมต่างๆที่เรามีความเข้มแข็งอยู่นะคะในบริบทนี้นะคะก็จะมีประเด็นที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการค้ามนุษย์เช่นเดียวกันซึ่งอาเซียนก็ไม่ได้ละเลยนะคะ
ครับ
อาเซียนเราเองแล้วก็คุยในเรื่องของการค้ามนุษย์มาพอสมควรนะคะเราก็อยู่ในระหว่างการจัดทำอนุสัญญาฉบับหนึ่งเพื่อให้มันมีความหมายมีพันธกรณีผูกพันกับประเทศสมาชิกก็ยังไม่เสร็จนะคะได้มีการอ่านร่างแรกไปแล้วณขณะนี้ไทยเองนะคะเราเมื่อสองปีที่ผ่านมาเราก็ขับเคลื่อนร่วมกับสิงคโปร์อยากให้มีการดำเนินการมาตรการร่วมกันภายในอาเซียนโดยการจัดทำแผนปฏิบัติการนะคะว่าด้วยการต่อต้านการค้ามนุษย์ร่วมกันนะคะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราขับเคลื่อนในบริบทของอาเซียนควบคู่ไปกับเรื่องของแรงงาน
ภายใต้ยุทธศาสตร์ที่เมื่อสักครู่ได้พูดถึงยังมีงานเร่งด่วนอะไรที่คิดว่าอยู่ในระดับความสำคัญต้นๆเราคิดว่าจะต้องดำเนินการให้ได้เสร็จแล้วก็เร็วที่สุดภายในห้วงเวลานี้บ้างครับ
ค่ะแน่นอนนะคะในอย่างที่เรียนไปนะคะก็ขออนุญาตย้ำว่ามาตรการต่างๆนะคะภายใต้แผนแม่บท ของทั้งสามเสานะคะประชาคมการเมืองความมั่นคงประชาคมเศรษฐกิจประชาคมสังคมและวัฒนธรรมนั้นนะคะก็จะมี
ครับ
blueprint นะคะ blueprint แผนแม่บทเนี่ยในมาตรการต่างๆนะคะ ก็อาเซียนเองโดยรวมเนี่ยบรรลุไปแล้วรวมกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะในทั้งสามด้านนะคะประเทศไทยเองนะคะเราบรรลุไปแล้ว แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะคะเพราะฉะนั้นก็ยังมีมาตรการในแต่ละเสาที่ยังคงต้องเดินหน้าต่อไปแต่แน่นอนอย่างที่เรียนก็คือว่าในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เนี่ยทุกประเทศนะคะรวมทั้งไทยก็ยังคงยึดมั่นนะคะที่จะเดินหน้าบรรลุตามเป้าหมายให้ได้มากที่สุดแต่ว่าถ้าเผื่อว่ายังไม่สามารถดำเนินการได้ภายในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ก็ยังสามารถเดินหน้าต่อไปได้ผู้นำอาเซียนกันเองนะคะก็เคยได้คุยกันแล้วเมื่อปีที่แล้วว่าจะมีประเด็นต่างๆที่เราควรจะมอง beyond สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด หรือว่าก้าวไกลไปกว่าปี สองพันห้าร้อย
ต้องมากไปกว่านั้นแล้ว
มากไปกว่านั้นแล้วนะคะเพื่อให้สอดคล้องกับเป้าหมายของสหประชาชาตินะคะในเรื่องของเป้าหมายที่จะส่งเสริมการพัฒนาเพื่อความยั่งยืนอาเซียนเองเราก็อาจจะมีเป้าหมายนะคะด้านการพัฒนาของอาเซียนที่เราจะบรรลุร่วมกัน
ครับ
ต่อไปด้วยค่ะ
ครับ ข้อกังวลมากที่สุดคืออะไรนะเวลานี้เพราะว่าเรามี milestone ก็คือเรามีเป้ากันอยู่ที่ห้าสิบแปดตอนแรกแล้วเราขยับมาที่ช่วงปลายปี จากข้อกังวลณตอนนั้นที่เราขยับกันมาเกือบหนึ่งปีเนี่ยณวันนี้เนี่ยมันสลายลงไปไหมครับหรือว่ายังมีอะไรที่ยังวางขวางกลุ่มอาเซียนอยู่ให้ได้มองเห็นเป็นปัญหาอยู่บ้าง
ก็ในประเด็นของการกำหนดวันนะคะอยากจะเรียนว่าจริงๆแล้วการกำหนดวันแม้ดูเหมือนว่าจะเป็นการเลื่อนไปหนึ่งปีนั้นจริงๆไม่ได้ส่งผลกระทบ นะคะต่อการความร่วมมือของอาเซียนเลยเพราะอย่างที่เรียนก็คือหลายๆอย่างเราก็ดำเนินอย่างเป็นขั้นเป็นตอน มามากพอสมควรแล้วนะคะในทุกๆด้านแล้วก็คงจะเดินหน้าต่อไปดังนั้นและความมุ่งมั่น เวลานี้ก็จะทำให้แต่ละประเทศนั้นสามารถ ขับเคลื่อนตัวเองได้ดียิ่งขึ้นนะคะในแต่ละประเทศที่จะทำให้เป้าหมายของอาเซียนนั้นบรรลุผลได้ดียิ่งขึ้น สิ่งที่จะต้องแน่นอนนะคะในประเด็นหลักในเรื่องของโดยเฉพาะของเราเองนะคะไทยเราก็มีจุดที่ตั้งทางยุทธศาสตร์ที่สำคัญนะคะในเรื่องของแผนความเชื่อมโยงแล้วก็ควรจะต้องผลักดันนะคะการส่งเสริมความสัมพันธ์กับประเทศเพื่อนบ้านแน่นอนก็จะเป็นหัวใจที่สำคัญที่ในทุกมิตินะคะการส่งเสริมความเข้าใจที่ดีประชาชนมีความรู้จักกันดียิ่งขึ้น
ครับ ครับ
แล้วก็ส่งจะส่งผลต่อความเจริญรุ่งเรืองนะคะของในการขับเคลื่อนก็หมายถึงว่าการลดช่องว่างของระดับการพัฒนาภายในอาเซียนเนี่ย
ครับ
มันจะทำให้การบูรณาการการรวมตัวของอาเซียนนั้นมีความยั่งยืนมากยิ่งขึ้นนั่นเองเพราะท้ายที่สุดแล้วเนี่ย
ครับ
ทุกประเทศก็คงเล็งเห็นว่าสาระสำคัญนะคะของประชาคมอาเซียนก็คือว่าทำอย่างไรที่จะให้ประชาชนเป็นศูนย์กลางและได้รับผลประโยชน์จากการรวมตัวของอาเซียนมากที่สุดนั่นเอง
ครับและนี่คือความคืบหน้าเรื่องของอาเซียนหลังจากที่เราได้เดินตามแผนยุทธศาสตร์ แปด ข้อและได้เห็นถึงความสำคัญเร่งด่วนรวมไปถึงประเด็นที่ยังคงต้องจับตามองเป็นพิเศษนะครับวันนี้เดินหน้าประเทศไทยได้รับเกียรติจากท่านรองอธิบดีกรมอาเซียนนะครับท่านบุษฎีสันติพิทักษ์ครับขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงครับ และนี่คือเดินหน้าประเทศไทยวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ